รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Gateway to Asean และผมนนทวัฒน์อนันต์พรจินดาครับ วันนี้ผมนั่งเครื่องของการบินไทยนะครับ เดินทางมาถึงสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วครับ เราจะมาติดตามกันนะครับว่าที่ประเทศสิงคโปร์แห่งนี้มีอะไรที่เป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจบ้าง รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าสุดยอดจริงๆ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ช่วงแรกช่วงนี้เลยครับ เอ อี ซี Travel
ช่วง เอ อี ซี Travel สนับสนุนโดย บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า
สำหรับการเดินทางไปยังสิงคโปร์นั้นไม่จำเป็นต้องขอวีซ่านะครับ แค่มีพาสปอร์ตที่มีอายุเหลือเกิน หก เดือน ก็สามารถเดินทางมาได้แล้วแหละครับ โดยเครื่องของการบินไทยจะใช้เวลาในการเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เดินทางมาถึงที่สิงคโปร์เพียง สอง ชั่วโมงกับอีก สิบห้า นาทีเท่านั้นครับ โดยในวันศุกร์จะมีเที่ยวบินให้บริการวันละ สี่ เที่ยวบินครับ และถ้าหากใครที่เดินทางไปทำธุระแบบไปเช้าเย็นกลับ ก็สามารถเดินทางไปไฟล์เช้า และเดินทางกลับในไฟล์ดึกได้แบบสบายๆครับ และในช่วงนี้มีข่าวดีมาบอกครับ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษ New Year to the World เส้นทางต่างประเทศราคาพิเศษสำหรับการเดินทางไปกลับบนชั้นประหยัดของการบินไทยครับ เริ่มต้นที่ราคาเพียง เจ็ดพันสามร้อย บาทเท่านั้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแอร์เวย์ส ดอท คอม ครับ และในช่วงหน้าสิงคโปร์จะมีอะไรให้เราได้ค้นหาบ้างนั้น ติดตามได้ในช่วง เอ อี ซี Highlight ครับ
หลากหลายจุดหมายปลายทาง รอคุณไปสัมผัสด้วยตัวคุณเอง พร้อมบริการที่เหนือระดับจากใจ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
ช่วง เอ อี ซี Highlight สนับสนุนโดย บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า
เมอร์ไลออนสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์รูปปั้นสิงโตทะเลที่มีลักษณะส่วนหัวเป็นสิงโตและส่วนล่างเป็นหางปลาครับรูปปั้นเมอร์ไลออนในปัจจุบันทั่วสิงคโปร์มีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ซึ่ง สอง ตัวถูกตั้งอยู่ที่บริเวณปากอ่าวมารีนาบริเวณเมอร์ไลออนพาร์คสำหรับเมอร์ไลออนตัวใหญ่ยักษ์นะครับ ตัวที่ สาม มีชื่อว่า The True Merlion Tower ครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่เกาะเซนโตซานั่นเองครับ พาไปเที่ยวกันต่อครับ อีกสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาด เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของนักช้อปปิ้งทั้งหลายเลยก็ว่าได้ครับ ที่นี่ก็คือถนนออร์ชาร์ด ถนนสายเกษตรกรรมที่ครั้งหนึ่งนะครับในอดีตเคยคลาคล่ำไปด้วยสวนพริกไทยและเครื่องเทศครับ แต่ปัจจุบันที่นี่กลับกลายเป็นถนนช้อปปิ้งเส้นหลักของเมืองสิงคโปร์เส้นทาง สองจุดสอง กิโลเมตรถนนออชาร์ดนั้นเป็นที่ตั้งของบรรดาตึกสูงระฟ้า ที่นี่มีร้านค้าแบรนด์เนมดังๆจากทั่วโลกมาตั้งกันอยู่แทบจะทุกยี่ห้อเลยนะครับ และที่สำคัญครับ สินค้าแบรนด์เนมรุ่นใหม่ๆ ที่เพิ่งถูกผลิตออกมาขาย มักจะถูกนำมาตั้งขายกันที่นี่ก่อนเป็นที่แรกๆ ในเอเชียเลยก็ว่าได้ครับ และในยามค่ำคืนที่นี่ก็ยังคงคึกคัก และเต็มไปด้วยผู้คนที่แวะเวียนกันมาจับจ่ายใช้สอยกันบนถนนแห่งนี้ด้วยนะครับ
และก็มาถึงช่วงท้ายของ Gateway to Asean แล้วนะครับสำหรับความน่าสนใจของประเทศสิงคโปร์นั้นยังคงมีคุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับ ส่วนวันนี้คงต้องลาไปแล้วขอบคุณทุกการเดินทางที่เต็มเปี่ยมด้วยความประทับใจจากบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนด้วยนะครับคุณผู้ชมเองก็สามารถเดินทางมาเที่ยวที่สิงคโปร์ได้ทุกเที่ยวบินของการบินไทยมีให้บริการทุกวันทีเดียวแล้วครับ วันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ